ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครบรอบ สิบเอ็ด ปีที่คสช.ภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ปฏิวัติรัฐประหารเข้าควบคุมอำนาจจากนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรีในตอนนั้น ปรากฏว่าวันนี้เกิดเหตุการณ์สำคัญขึ้นคือทางศาลปกครองสูงสุด มีคำพิพากษาคำสั่งอุทธรณ์ของกระทรวงการคลัง ที่อุทธรณ์คำพิพากษาของศาลปกครองกลางเรื่องให้ยกเลิกการจ่ายเงินชดเชยโครงการรับจำนำข้าว ของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร โดยศาลปกครองสูงสุด มีคำพิพากษาให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ในฐานะประธานคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติ ต้องจ่ายเงินชดเชย เป็นจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นยี่สิบแปด ล้านบาท กรณีที่ปล่อยปละละเลย ทำให้เกิดความเสียหายใหญ่หลวง กับโครงการรับจำนำข้าวมีมูลค่าสูงถึง หนึ่งจุดเจ็ด แสนล้านบาท แต่ว่ากระทรวงการคลังเนี่ยได้มีคำสั่งออกมาเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ให้นางสาวยิ่งลักษณ์จ่ายเงิน สามจุดห้า หมื่นล้านบาท แต่ว่าวันนี้ปรากฏว่าตัวศาลปกครองสูงสุดก็ได้มีคำพิพากษาออกมาแล้ว นางสาวยิ่งลักษณ์ต้องจ่ายเงิน หนึ่งหมื่นยี่สิบแปด ล้านบาท ก็เป็นอันว่าน่าจะจบเห่กับการที่จะต้องเดินทางกลับประเทศไทย ก็คงเป็นเรื่องยากที่นางสาวยิ่งลักษณ์จะกลับมาได้ แต่ว่าสิ่งที่จะตามมาหลังจากนี้นั้นก็ต้องดูว่าการเมืองจะกระเพื่อมหรือไม่ เพราะว่าตอนนี้เริ่มมีเรียกว่าเป็นกระดุมเม็ดแรกจากกรณีนางสาวยิ่งลักษณ์แล้ว หลังจากนี้ก็จะมีคดีใหญ่คดีสำคัญอีกในวันที่ สิบสาม มิถุนายน เมื่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นัดไต่สวนกรณีนักโทษทักษิณชินวัตรชั้น สิบสี่ นักโทษเทวดา เอ่อ ได้มีการฝ่าฝืนได้มีการละเลยคำพิพากษาหรือว่าคำสั่งของศาลหรือไม่ งานนี้ก็ต้องติดตามดูว่าเมื่อถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนแล้วตอนนั้นทักษิณยังอยู่อีกหรือไม่ หรือทักษิณจะหนีไปต่างประเทศแล้ว และใครจะโดนหางเลขจากการที่ช่วยเหลือทักษิณเรื่องของชั้น สิบสี่ เรื่องของนักโทษเทวดาบ้าง ถือว่าการเมืองกลับมาร้อนแรงอีกครั้ง ทั้งคดีของยิ่งลักษณ์ที่ต้องจ่ายเงิน หนึ่งหมื่นยี่สิบแปด ล้านบาท แล้วก็คดีของทักษิณที่จ่ออยู่จะมีการนัดไต่สวนของศาลฎีกาในวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้